สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาเยอรมันประจำวันนะคะ ประโยคคำกริยาหรือ Verben นะคะ ที่ใช้เป็นประจำและบ่อยๆนะคะ ซึ่งถ้ามีเพื่อนถามเราว่า Was machst du gerade? Was machst du gerade? ก็คือเธอทำอะไรอยู่เหรอตอนนี้หรือ Was machst du? ใช่ไหมคะ เราก็จะตอบเพื่อนว่า Ich mache Ich mache เราทำอะไรเราก็จะบอกเข้าไป เช่น Ich mache meine Hausaufgaben. Hausaufgaben ก็แปลว่าการบ้านมาจากเพศดีนะคะ die Hausaufgaben นะคะ Ich mache meine Hausaufgaben หรือเรากำลังทำอะไร Ich koche gerade. Ich koche gerade ก็คือฉันกำลังทำกับข้าวอยู่ หรือ Ich backe. Ich backe ก็คือฉันกำลังอบ อาจจะเป็น Ich backe einen Kuchen. Ich backe einen Kuchen นะคะ der Kuchen จาก der เป็น den หรือเป็น einen นะคะ ซึ่งเราได้เรียนมาแล้ว หรือ Ich schlafe. Was machst du jetzt? ทำอะไรอยู่ตอนนี้ Ich schlafe im Bett. ฉันกำลังนอนอยู่ที่เตียงนะคะ Ich schlafe im Bett หรือ Ich gehe spazieren. Ich gehe spazieren ก็คือฉันไปเดินเล่น หรือว่า Ich schwimme. Ich schwimme ฉันกำลังว่ายน้ำอยู่ หรือว่า Ich esse gerade. Ich esse gerade ก็คือฉันกินอยู่ ใช่ไหมคะ คือคำสรรพนามฉัน ich หรือว่า Ich spreche. Ich spreche ก็คือฉันกำลังพูดอยู่ Mit dir คือกับเธอนี่แหละ ฉันกำลังพูดอยู่ใช่ไหมคะ Oder ich lese. Ich lese ein Buch. Das Buch ก็คือเป็น ein Buch ฉันกำลังอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม หรือว่า ich singe. Ich singe ein Lied ก็คือฉันกำลังร้องเพลงหนึ่งเพลงอยู่ Ich singe ein Lied. Oder ich trinke. Ich trinke Eine Tasse Kaffee ก็คือฉันกำลังกินกาแฟหนึ่งแก้วใช่ไหมคะ Die Tasse ก็คือ eine Tasse หนึ่งแก้ว Ich trinke gerade eine Tasse Kaffee นะคะ เป็นแก้ว หรือ Ich höre Ich höre Musik Ich höre Musik ก็คือกำลังฟังเพลงอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรนะคะ ฉันกำลังกินข้าว กำลังร้องเพลง กำลังทำอะไร แล้วก็พูดไป ถ้าเพื่อนถามว่า Was machst du? เธอทำอะไร มาจากคำกริยาที่แปลว่า machen แปลว่าทำนะคะ แล้วก็บอกเขาฉันทำอย่างนั้น ฉันทำอย่างนี้ ก็ขึ้นด้วยคำว่า Ich mache จุดจุดจุด เราทำอะไร แล้วก็บอกไปนะคะ แล้วก็คำกริยาเนี่ย มันก็จะผันไปตามคำสรรพนามนะคะ ว่าเป็นสรรพนามเป็น ich เป็น du เป็น er sie es หรือว่า wir นะคะ ซึ่งมันจะมีตารางผันคำ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กัน และจะส่งลิงก์ส่ง detail ตารางในการผันคำนะคะ แล้วคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ เรียนภาษาเยอรมันเรียนง่ายๆนะคะ เรียนทุกๆวัน เรียนซ้ำๆเดี๋ยวก็เก่ง Tschüss เจอกันคลิปหน้าค่ะ Schönen Tag noch.